สวัสดีค่ะเมื่อนี้เข้ากับกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องแพรวก้านคอคลับนั่นเองค่ะ มาเป็นของแพรวกับมีที่เด็ดมวยสุดปังของศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ณ เวทีมวยราชดำเนินเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง ทู โฟร์ ยู กดหมายเลข ยี่สิบสี่ และแอป Prime ที วี นั่นเอง เข้าไปเบิ่งกันเลยว่าวันนี้น้องแพรวมีคู่ชกที่เด็ดอีหยังมาฝากนั่นเองค่ะไปที่คู่แรกนะคะ ช่วงแรกของรายการสิงห์ชุมพลเกียรตินิเวศนะคะ หรือสิงห์ชุมพลนออนุวัฒน์ยิมพบเสือสองเล่ราวัยมวยไทย เจ้าสิงห์ชุมพลไฟแดงอายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว สี่สิบ ครั้ง รายนี้นะคะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะคะลีลาเหลี่ยมเชิง จังหวะออกอาวุธเนี่ยคล่องแคล่วคว้างหนาดันแท่งผิวสภาพร่างกายดีกว่า แล้วฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปหนึ่งไฟ แพ้ไปสองไฟนะคะ และไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนให้กับทัพหนาซอเปรมบุตรในศึกเพชรยินดีประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะส่วนคู่ชกของเขานะคะ เจ้าเสือสองเล่ไฟน้ำเงินอายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสงขลาชกมาแล้ว สี่สิบ ครั้ง รายนี้ก็เป็นมวยถนัดมวยเขาและฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดนะคะ ชนะไปหนึ่งไฟ แพ้ไปหนึ่งไฟ และเสมอไปหนึ่งไฟ ไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนให้กับวันเฮงกล้วยบางข้อแหลมในศึกมวยมันสนันเมือง ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะและสำหรับคู่แรกในช่วงแรกของรายการศึกเพชรยินดีนะคะ น้องแพรก็ออกชอบไปทางเจ้าเสือสองเล่ราวัยมวยไทยฝ่ายน้ำเงินนะคะ ดูว่าได้เปรียบช่วงชกนะคะ ฟอร์มสดความนุ่ม และก็เป็นมวยถนัดนะคะ มวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยเข้าวงนอกวงในแข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มชกล่าสุดมีแพ้มีชนะเสมอ สลับกันไปมาแต่ฟอร์มชกก็ยังดีอยู่ ฟันธงคู่เอกช่วงแรกในรายการเจ้าเสือสองเร่ราวัยมวยไทยนะคะสิเอาชนะเจ้าสิงห์ชุมพลเกียรตินิเวศได้อย่างแน่นอนค่ะ และไปกันที่คู่ที่สองนะคะ ช่วงที่สองของรายการจอมพิชิตศิษย์ดอกเตอร์ชันชัยพบลันนครอึ้งอุบล เจ้าจอมพิชิตไฟแดงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง รายนี้ก็เป็นมวยถนัด มวยขวา มวยเข้า มวยเปิดเกมเตะขวามัดแม่นต่อยแห้งเกาะในดันเข่าเสือกเด้ง ตีบูดูดันเก๋าเกมนะคะ แล้วก็ฟอร์มสามงานไฟล่าสุดชนะไปสองไฟ แพ้ไปหนึ่งไฟ ไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนให้กับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไส้ทองในศึกเพชรยินดีวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองส่วนคู่ชกของเขานะคะ เจ้าลั่นนครไฟน้ำเงินอายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี ชกมาแล้วร้อยครั้งนะคะ รายนี้ก็เป็นมวยถนัด มวยซ้าย มวยบู และเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้าย แรงปั๊มตีแข็งแกร่ง ใจเกินร้อยไปป่ายมีฮึด และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดแพ้ไปสามไฟติดเลยนะคะ และไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนให้กับโชคดีเพชรแสงทอง ในศึกมวยมันสนั่นเมืองวันที่สี่กุมภาพันธ์ปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเอง สำหรับคู่ที่สองในช่วงสองของรายการน้องแพรวก็ออกชอบไปทางเจ้าจอมพิชิตไฟแดงนะคะ ดูว่าอาจสิเสียเปรียบช่วงชกอยู่เล็กน้อยนะ แต่ว่าได้เปรียบฟอร์มสด ฟอร์มหนุ่มและมีฝีมือมวยที่มากประสบการณ์นะคะ แล้วก็เป็นมวยถนัดมวยบุมวยสายดุดัน มวยเปิดเกมท่าตีชวนทะเลาะมีหลักเหลี่ยม ฝีมือมวยที่ครบเครื่องของนะคะ และฟอร์มชกล่าสุดกะถือว่ายังดีอยู่ แน่นอนว่าเสียชนะคู่ชกในไฟต์นี้อย่างแน่นอน ฟันธงคู่ที่สองนะคะ ช่วงที่สองของรายการว่าเจ้าจอมพิชิตศิษย์ดรชาญชัยสิสามารถเอาชนะเจ้าลันนครอึงอุบลได้อย่างแน่นอนค่ะกาจบไปแล้วสำหรับสองคู่ที่เด็ดนะคะกาจบไปแล้วสำหรับสองคู่ที่เด็ดสองคู่มวยชอบทั้งสองช่วงนะคะของศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสที่ สิบห้า พฤษภาคมปี หกแปด นะคะ ที่น้องแพรเอามาฝากพี่ๆชาวแฟนมัดมวยเนี่ย ได้ติดตามนะคะ ที่น้องแพรเนี่ยเอามาฝากให้พี่ๆชาวแฟนๆมัดมวยนั่นเอง ฝากพี่ๆชาวแฟนมัดมวยเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวด้วยนะ และสำหรับวันนี้น้องแพรวก็ต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ